รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจันทร์ ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวัน ผลไม้เป็นอาหารที่หลายๆคนชอบเรียกว่าเป็นของโปรดเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะเราสามารถซื้อผลไม้ได้ทั้งในห้างสรรพสินค้าในตลาดสองข้างทางเวลาเราเดินทางไปในที่ต่างๆแต่ว่าไม่มีผลไม้อะไรอร่อยเท่ากับเวลาเราไปเก็บจากต้นกินเองสดๆวันนี้เด็กๆก็คือน้องเทเลอร์กับเพื่อนๆจะพาเข้าป่าที่ป่าโนนใหญ่ค่ะอยู่ที่ศรีสะเกษไปดูซิว่าเด็กๆรู้จักผลไม้ป่าในบ้านเกิดของตัวเองมากไหมเรียนรู้อย่างไรอีกสักครู่ติดตามค่ะ
เออดีใจดีใจมาแง้วมาแง้วมาแง้ว ว้าว กินเบิดเปลือกเลยบ่นี่
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
สายละต้นบางแง้วสิอยู่หม่องใด หม่องใดเทเลอร์ อยู่หม่องใด ใส่
วันหยุดวันนี้เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านอีเซ อำเภอโพศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ
มันอยู่หม่องใดล่ะหม่องแง้ว
มีป่าเป็นห้องเรียนค่ะ
อยู่ข้างหน้าบ่ มันอยู่สูงบ่เทเลอร์
สูงครับ
ว้ายเราเสี้ยวจังไดได้ซั่น
กับปีได้ครับปีแล้วครับ
ครูจ่อยหรือครูพีรชัยวงเลิศมักจะใช้ป่าชุมชนเป็นห้องเรียน ป่านี้สามารถเรียนได้หลายวิชา วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคม วันนี้ห้องเรียนเต็มไปด้วยผลไม้ป่าที่กำลังออกผล
อันอันนี้หูหูบอนี่หยังนี่
ยัง
นี่ดีเกินว่าต้นเอ็นอาร์ อืมเอ็นอาร์กินแล้วแซ่บแซ่บเดี๋ยว
อันนี้ที่ว่าอันนั้นเขากินอะไร
อืมนี่มันเอ็นมันลงมามันเอ็นมันเออมันสุกแล้วมันก็อา
หมากเอ็นอา ลูกของต้นเอ็นอา ซึ่งเป็นไม้พุ่มสูง หนึ่งถึงสองเมตร
คนจดเอ็นอาร์เบิ้ง
ดอกสีม่วงสวย
เอาสมมติมาจดก่อนเอ็นอาร์เร็ว
ผลสุกเป็นสีม่วงเข้ม
กินเลย
กินแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อันนี้คือมักเอ็นอาร์
อันนี้รสชาติมันสิหวานออกขมๆนิดๆครับ กินแล้วมันสิลิ้นม่วงครับ
ครับ
ผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่กำลังสุกงอม หน้าตาเหมือนลิ้นจี่ แต่ไม่ใช่นะคะ ภาคอีสานเขาเรียกว่าหมากแงว ลิ้นจี่ป่าค่ะ
ใส่มาแง้ว
แมวแล้วมากินบักจาง
เออดีใจดีใจมาแง้วมาแง้วมาแง้ว
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอป้าเยาผู้เชี่ยวชาญด้านการหาผลไม้ป่าแล้วค่ะ ครูจอยนัดให้มาสอนเด็กๆเรื่องการหาผลไม้ในป่า
ค่ะนี่หน่วยบะแง้วลูก
มันเป็นของป่า
ของป่าลูกของป่าของมันเกิดเองในป่าในดงนี่ค่ะ
ขอ ขอเบิ้งในเบิ้งยาย เออเฮ็ดเบิ้งเอาอันนี้เออหน่วยหยังลูก
เงี้ยว
เคยใครไปเคยกินแน่
หนู
ผลไม้มีรสชาติที่แตกต่างกัน รสชาติของผลไม้จะเป็นอย่างไร อธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ค่ะ
แกออกดึงออกดึงออกค่อยๆดึงถ้า ถ้าช้ำหลายมันสิบ่แสบแล้วก็ค่อยดึงเห็นคือปอกมะเงาะนี่ในสีขาวๆเป็นตาแสบตาแสบพอเห็นบ่เลยมันก็สิมีไอ้ ไอ้หยังก็น้ำตาล มันเป็นหยดหยดมันเป็นไอ้ไอ้เยิ้มเยิ้มเคลือบเคลือบอยู่นี่ถ้าเฮาค่อยๆกินแบบอันค่อยๆเอาลิ้นแตะปุ๊บนี่มันสิหวานปิ๊บเด้อืมบ่แม่นนะกินจบจบมันบ่ฮู้รสเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เฮาก็ให้ฮู้เรื่องว่าลิ้นของเฮานั่นมันสัมผัสรสได้จากรสรสเข้มอยู่หม้องใดรสหวานอยู่หม้องใด
รสเผ็ด
อืมรสเผ็ดอยู่หม้องใดอืมบ่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์จักรยานรถยนต์
หมากแงวหรือหมากคอแลนรสชาติหวานอมเปรี้ยวเป็นไม้ยืนต้น
ถ้านักกินอย่าไปปากอย่าไปเว้าเด้
อร่อยอร่อยแบบนี้ ควรรักษาไว้คู่ป่าแล้วก็คู่เด็กๆค่ะ
โตเขาข้อ อืม ว้าวกินเบิดเปลือกเลยบ่นี่ แซ่บบ่ แซ่บบ่บ่นี่ อู้ยเบิ่งศาสตร์มันเด็ดปาก เปรี้ยว เก็บแก้วเลย
ต้นบักแงวมันสิเป็น มีเครือ หลายอยู่ครับ มันสิมีต้นอื่นมาพันนำครับ
เบิ่งว่าหน่วยใดหวานหน่วยใดส้มก็นี่แบบนี้นี่มันส้มครับ หน่วยเข้มเข้มมันจะหวานครับ
คือบักลิ้นจี่
มันคือกับบักลิ้นจี่ครับ
ผลไม้ชนิดต่อไปหมากยางเป็นไม้เลื้อยบนเรือนยอดต้นไม้อื่นอยู่สูงมากค่ะ
ต้นมันสิเป็นเครือ ดอกมันสิเป็นสีขาว หน่วยมันสิเป็นเหลืองๆออกส้มๆ ต้องไปปีนหรือต่อยเอาครับ เก็บเอาอย่าไปตัดเครือมัน
คันปลูกมันแล้วมันยี่สิบปีเดะมันจั่งสิเกิด คันเกิดแล้วอย่าไปตัดมัน คันไปตัดมันมันสิตาย คันมันออกหน่วยเสร็จแล้ว
มันสิออกดอก
มันสิออกดอก ปีหน้ามันจั่งค่อยเป็นหน่วยครับ
คุณครูที่ให้หมู่เธอนี่ เอาแบ่งทีมเบิ่งว่าไผสิได้หลายกว่าหมู่เนาะ
มีสองมีสองต้นเลยครับ
พร้อมยัง กองเชียร์พร้อม
พร้อม
พร้อมบ่
พร้อม
อ่าไม่พร้อมเอาเมื่อเจ้าพร้อมแล้วเจ้าไปได้ เอามันขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาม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 า เอาเข้ามาที่ละมาเบิ่งเบิ่งขาครับศาสตร์อยู่ตารางก็มีเห็นศาสตร์นั่น ศาสตร์นั่นอยู่ตารางนั่น
แต่ละกลุ่มจะได้หมากยางมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับฝีมือการปีนป่ายค่ะ
โอ้ยแต่แล้วมันเก่งแล้วเว้ยวันนี้เอา
ไปหับไปหับเร็ว
ศาสตร์นั่นเองสองหน่วยนั่นเอาเลยนั่น
นู่นเก็บเก็บเก็บนู่นนู่น นู่นเก็บนู่น
ขึ้นขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
สนุกกับวิชาเรียนในป่าและรู้คุณค่าของผลไม้หมากยางจะอร่อยแค่ไหนมีลูกอะไรให้ชิมอีกบ้างอีกสักครู่นะคะ
เออ
เหลือสองนาที
มันมัน ต้นมันไปก้างออก
เวลาเข้าป่าต้องมากับผู้ปกครอง มันถึง เวลาสิกินหยังมันถึงจะปลอดภัยค่ะ
สนับสนุนโดย โตโยต้า ไฮลักซ์ วีโก้ แชมป์ ที อาร์ ดี สปอร์ตทีโว่ใหม่
สามศาสตร์ได้จักหน่วย สามหน่วย
ครูครับ เขาหยับของผมกลับ <laughs> กินบ่ครับ
ว้ายครูบอกกินเนาะเขาเหยียบป้านั่น
ตามเด็กๆโรงเรียนบ้านอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษมาเรียนรู้เรื่องผลไม้ป่ากันต่อค่ะ
ทีมไหนชนะ ทีมเทเลอร์อ่ะปรบมือกับทีมเทเลอร์นะ ใส่หยิบมาเบิ้งเบิ้งเทเลอร์ อ้าวมือนี่เฮามาเบิ้งปลาแล้วอันนี้คือหน่วยหยังครับหมากหยัง
ย่าง มันย่าง
เราอยากให้บักย่างเลยล่ะต้องรักษาหยังไว้
รักษาป่า
เออรักษาป่าเอาไหมรักษาหยัง
รักษาป่า
เออเพราะรักษาป่าหมากย่างมันขึ้นต้นเดียวมันบ่
หมากยางที่เด็กๆช่วยกันปีนเมื่อสักครู่ได้มามากพอสมควรแล้ว
สิบหน่วยอ่ะโชว์เบิ้งโชว์เบิ้งมานี่เออยกขึ้นต้องยกต้องพ่วงกันละเอออุ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ
เออ อ่ะลองกินเบิ้งมานี่กินเบิ้งแซ่บบ่กูจะกินเนื้อหรอบ่เนี่ยเออ อืมอร่อย
กินเลยนะ
มันมันมัน ต้นมันติก้างออกแล้วก็นวด
ใช่ปะ
แซ่บป่ะ
ต้นไม้ต้นนี้ผลเต็มต้นเลยค่ะแต่ว่าเทรลเลอร์กับมงบอกว่าห้ามรับประทานชื่อว่าต้นเหมือดแอ
หนึ่งสองสาม
นี่ก็
ว้าว
อ้าวเปล่าละโอ้โห
อันนี้
อันนี้คือหมักหวดแอร์หันหันกินแล้วมันสิตาย
บ่แม่น
โอ้ จำของเพื่อนทำไมอ่ะ
สองสาม
อันนี้คือหมักหวดแอร์ครับ
กินแล้วมันสิตายนะครับ
สองสามเด็ดเลย
นี่คือบอกหวดแอร์เอ้ยหัวแม่
หนึ่งสองสาม
ถ้าเฮาเข้าป่าแล้วอย่า เฮาอย่าไป เด็ดแบบหวดแอร์กิน
สองสาม
ถ้าเฮาเข้าป่าแล้วเฮาอย่า ไปเด็ดกิน
ไปแค่หนึ่งหนึ่งสองสาม
ถ้าเฮาเข้าป่าแล้วเฮาอย่าไปเด็ดกินเดี๋ยวมันสิตาย
ภูมิปัญญาการหาอยู่หากินในป่าชุมชนสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นการเข้าป่าคือเรื่องสนุกแล้วก็อิ่มท้องต้นไหนกินได้หรือกินไม่ได้เด็กๆจะค่อยเรียนรู้ซึมซับและรักผืนป่าบ้านตัวเองขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใส่ โอ้โหนั่นดิ โอ้ยผลทางเทิงก็มี
ผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่จะแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้ก็คือ หมากลำดวน ผลสีดำเป็นพวงมีรสหวานอร่อยมากค่ะ ดอกลำดวนเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะ หน้าตาดอกเป็นแบบนี้ค่ะ มีกลิ่นหอมมากแต่ตอนนี้ดอกลำดวนกลายเป็นผลลำดวนที่แสนอร่อย
เอ้ยโยนให้ถึง เก็บไว้เก็บไว้เอาเอา เทเลอร์
มีป่าชุมชนมีต้นไม้หลากหลายก็ดีแบบนี้ล่ะค่ะ
หมากยาง มีครับ หมากลำดวน มีค่ะ หมากแงวหมากเอ็นอา หมากใดๆก็มา เต็มป่าอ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 า เด็กน้อย มาครับ เด็กใหญ่ มาค่ะ เด็กแนวเด็กซนเด็กซา เชิญชวนกันเข้ามามาเล่นมาเรียนมาดูมารู้คุณค่า ปลูกฝังเพื่อยังรักษา ว่าป่าไม้คือลมหายใจของเฮา ฤดูไหนๆลูกไม้ก็เต็มป่า ไม่โกนต้นไม้ดอกผลก็ออกมา มีให้กินใช้ไม่ต้องไปซื้อหาวัฏจักรสืบสานแห่งการพึ่งพาเมื่อสุมสนของเฮาฮักป่า ป่าก็ฮักสุมสน
วันนี้ได้รู้จักผลไม้อะไรกันไปบ้างน้องมายจะสรุปให้ฟังค่ะ
มื้อนี้หนูเจอต้นเอนอา แล้วก็ต้นเหมือดแอหมากยาง แล้วก็หมากแงว แล้วก็หมากลำดวน อันนี้กินแล้วแซ่บคือต้นเอนอา หมากยางหมากแงว แล้วก็ลำดวน มันมันมีความสุข เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย มันบ่ได้เรียนเหมือนอยู่ในป่า มันมีเครือให้ปีน มีของให้ของป่าให้กิน เวลาเข้าป่าต้องมากับผู้ปกครอง มันถึงเวลาสิกินหยังมันถึงจะปลอดภัยค่ะ เพิ่นสิบอกว่าต้นนี้กินได้ กินบ่ได้
สี่แยกบ้านอีเซจังหวัดศรีสะเกษจะมีตลาดนัดสีเขียวแล้วก็มีตลาดนัดปกติอยู่คู่กัน ตลาดนัดสีเขียวขายพืชผักพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผลผลิตจากป่าชุมชนโนนใหญ่ค่ะ สิ่งที่มีมากในช่วงนี้ก็คือผลไม้มาสำรวจตลาดกันค่ะ
ผมจะพาไปเที่ยวตลาดนัดสีเขียวของบ้านอีเซครับ ไปโลด
เก้าสาม
ได้จ้ะ
บอกแนวตัวนี้คือกับอยู่ในป่าบ่
อยู่ในป่าจ้า
นี่คือบักลำด้วนป่า อันนี้ก็คือบักย่างป่าเรือนครับ อันนี้ก็คือบักแง้วป่า ชุมชนเฮาอนุรักษ์ไว้ก็เลยมีผลไม้ป่าหลาย แล้วก็ได้เก็บกินเก็บมาขายนำครับ
แล้วมันก็บ่อึดนำค่ะ
แค่ผลไม้ป่าก็หลากหลายแล้วนะคะยังมีผักป่าเห็ดและสมุนไพรต่างๆอีก เก็บกินเก็บขายกันได้ทั้งปีเลยค่ะหมุนเวียนเป็นเศรษฐกิจของชุมชน
ชุมชนของเราช่วยกันอนุรักษ์ป่าไว้เพื่อให้ได้ผักผลไม้มาไว้กินไว้ขาย เอาเงินมาจุนเจือครอบครัวของเจ้าของค่ะ มีป่านี่ดีหลายๆค่ะ
มีป่าก็มีกินมีใช้อยู่ได้ทั้งปีไม่อดอยาก ขอเพียงช่วยกันรักษาป่าให้ดีค่ะ ต้องขอบคุณลุงป้านะอาพ่อแม่ที่เก็บรักษาป่าไว้ให้ลูกหลานได้เรียนรู้สิ่งต่างๆและเด็กๆก็คงจะสืบสานสืบทอดต่อไปในอนาคตนะคะเราเองก็ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับผลไม้ป่าในชุมชนที่ศรีสะเกษมากขึ้นมากมายขอบคุณเด็กๆค่ะ
รายรับลบกับเงินออมที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
หลังจากตระเวนดูงานโรงเรียนธนาคารต่างๆมาทั่วกรุงเทพจนมั่นใจ โรงเรียนธนาคารวัดเสมียนนารีก็เปิดให้บริการเต็มรูปแบบ
ปิดไหม
เปิดเทอมใหม่ใครอยากจะเปิดบัญชีใหม่เชิญกรอกข้อมูลตามตัวอย่างนี้ค่ะ น้องจ๋าเด็กหญิงทอฝันสุนานันท์เปิดบัญชีด้วยเงินออมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ยื่นแบบฟอร์มขอเปิดบัญชีให้พี่ๆเจ้าหน้าที่โรงเรียนธนาคารดำเนินตามขั้นตอนค่ะ มีบัญชีเป็นของตัวเองแล้ว ต่อไปนี้จะจัดการการใช้จ่ายแต่ละวันอย่างไรคะ
ค่ะ เวลาเราจะใช้เงินเราก็ต้องคิดก่อนใช้อะค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะแล้วก็ประหยัดเงินด้วยค่ะ เวลาเราจะถอนเงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเพิ่มเงินมาให้ด้วย ที่เขาเรียกว่าดอกเบี้ยค่ะ
เปิดเทอมใหม่ เปิดบัญชีใหม่ เรียนรู้การออมเพื่ออนาคตค่ะ ให้กำลังใจเด็กๆ เก็บออมวันนี้เพื่อวันหน้านะคะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้า ติดต่อเราได้ที่ Facebook ค่ะ ทุ่งแสงตะวัน ยี่สิบ ปี และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ป่าใหญ่ ดอท คอม นะคะ สวัสดีค่ะ